รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเข้าใหม่ครับคุณผู้ชมคันนี้ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า รุ่น V นะครับปี สองพันสิบแปด ไม่ใช้งานบอกเลยนะครับว่าน้อยมากๆเลยใช้งานแค่ สี่หมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับราคาเสนอขายเปิดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ได้เลยครับคันนี้ผ่อนเบาๆนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดสำหรับท่านใดที่เครดิตดีนะรับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับเริ่มต้น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับสามารถตามไปชมคลิปกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับอยู่กับรถเข้าใหม่คันนี้ครับคุณผู้ชมเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์นะครับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า รุ่น V นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นสูงสุดของตัว Sienta แล้วนะครับได้เป็นปี สองพันสิบแปด ครับคุณผู้ชมมาใช้งาน สี่หมื่นสี่พัน โลครับราคาดีมากๆนะครับเสนอขายอยู่แค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับคุณผู้ชมผ่อนฟรีดาวน์ได้ด้วยนะฮะอยู่ที่เดือนละ แปดพันห้าร้อย นะใครที่เล็งอยู่นะครับคันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับเพิ่งเข้ามาวันนี้เองนะฮะยังปรับสภาพไม่เสร็จเลยนะครับล้างขัดสีแค่ภายนอกเท่านั้นนะคุณผู้ชมยังใหม่เอี่ยมขนาดนี้เลยนะครับรถที่เพชรยนต์นำมาขายนะครับมีแต่รถเกรด A นะคุณผู้ชมที่จอดเรียงรายกันอยู่นี่กว่า สี่ร้อย คันเลยนะครับนะไม่เอาเกรด B เกรด C มาขายแน่นอนนะครับมั่นใจได้เดี๋ยวผมพาชมตะเข็บเมนักต่างๆรอบคันเลยนะฮะรถมือสองของเรานะครับยังเพิ่งได้รางวัลมานะเพชรยนต์นะครับได้รางวัลระดับประเทศชนะอันดับหนึ่งนะครับ Champion of the Year นะครับปีล่าสุดครับคุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบสี่ ในแคมเปญรถโดนใจของธนาคารธนชาตนะครับ เอ่อแข่งขันกันเนี่ยกว่า สามพัน ที่นะนะฮะ ที่ขายรถมือสองนะครับเราได้อันดับหนึ่งนะแล้วก็ได้มาอีกหนึ่งรางวัลนะครับรางวัล Best Performance ครับคุณผู้ชมปีล่าสุดเช่นกันนะฮะได้มาสองรางวัลนะครับ ก็ใครที่อยากเข้ามาชมรถด้วยตัวเองนะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะฮะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพครับคุณผู้ชมนะฮะอยู่กันที่สำนักงานใหญ่นะคุณผู้ชมผมประจำการอยู่ที่นี่นะครับสามารถโทรมาก่อนได้มาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ add Line ไอ ดี มาที่ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง ก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้นะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับตะเข็บแม่นักรอบคันแล้วก็ออปชั่นภายนอกภายในนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ มาเริ่มกันที่ตัวโคมไฟนะครับโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนส์ครับคุณผู้ชมนะฮะและปิดแบบอัตโนมัติด้วยสำหรับรุ่น V คันนี้นะครับถือเป็นรุ่นท็อปนะคุณผู้ชมในตัว Sienta นะครับไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้คู่หน้าเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะฮะ ด้านกระจังหน้าเนี่ยตกแต่งมาด้วยโครเมียมแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะครับผิวพรรณเขาเนี่ยนะฮะสวยงามนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคุณผู้ชมนะฮะ ดูเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆของเขาได้เลยนะครับเนียนกริบเลยคุณผู้ชมนี่ฮะ รถยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับ คิว ซี หลังชงนะฮะราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ถือว่าคุ้มค่ามากๆและไมล์เนี่ยมีเข้ามาน้อยนะครับที่ไมล์หลักหมื่นนะคุณผู้ชมคันนี้ไมล์แค่ สี่หมื่นสี่พัน โลนะฮะ นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่ะ สี่หมื่นสองพัน โลขออภัยครับคุณผู้ชมไมล์แท้นะครับไม่มีกับไมล์กอไมล์นะสามารถเอาทะเบียนเนี่ย ไปตรวจที่ศูนย์ได้นะครับมั่นใจให้ตรวจสอบครับคุณผู้ชมเพราะว่าเพชรยนต์ของเราเนี่ยนะ <coughs> ขายบริการมากว่า ยี่สิบสี่ ปีนะครับบนพื้นที่ตัวเองนะฮะเราไม่มีเอารถที่กลับไมล์กอไมล์หรือดัดแปลงรถมาขายที่เพชรยนต์แน่นอนนะฮะ มากันที่ตัวล้อนะครับตัวล้อได้เป็นล้อแม็กปัดเงาทูโทนแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะตัวยางต่างๆนะขัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเงาวับเลยนะสปาภายนอกมาเท่านั้นนะครับ นี่ครับโช้คอัพเดิมจากโรงงานนะคุณผู้ชมยังมี คิว ซี จากศูนย์มาด้วยนะฮะ นี่สวยงามนะครับคันนี้สภาพโครงสร้างเกรด A สุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมใครที่หาตัว Sienta อยู่นะและได้เป็นรถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะในสถานที่ต่างๆนะได้เลยนะครับคันนี้และเป็นปีสิบแปดด้วยไม่ใช้งานแค่ สี่หมื่น โล นะฮะตัวซุ้มล้อรอยต่อต่างๆนะครับก็แนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะตัวนี้โครงสร้างเกรด A นะครับ ด้านข้างนะครับยังได้กระจกเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้ครับคุณผู้ชมและระบบกุญแจ smart keyless ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับรุ่น V คันนี้กระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานมีเซ็นเซอร์ auto alarm มาให้ด้วยนะฮะคันนี้ใหม่ๆเลยคุณผู้ชมนะฮะโครงสร้างสภาพเกรด A แน่นอนผ่อนแค่เดือนละ แปดพันห้าร้อย นะครับและนี่ฮะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฮไลท์ให้ดูก่อน ตัวรุ่น V เนี่ยเขาจะได้เป็นประตูตรงกลางนะฮะ เปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับนะทั้งสองทั้งสองบานเลยนะนะครับแต่ว่าตัวรุ่น G เนี่ยจะเปิดแค่ด้านซ้ายนะที่เป็นไฟฟ้านะฮะตัวนี้เปิดสองข้างนะ นะครับแล้วก็นี่ครับระดับของตัวรถเนี่ยเขาค่อนข้างต่ำนะตอบโจทย์นะครับสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุนะ ที่ขึ้นรถได้ง่ายนะครับคันนี้สะดวกสบายนะนั่งชิลๆนะฮะไปเที่ยวแบบครอบครัวนะครับ นี่ครับภายในได้เป็นเบาะหนังแบบนี้สีทูโทนนะครับเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังนะตัวพวงมาลัยต่างๆเนี่ยไม่ต้องตกใจนะนะครับเดี๋ยวเราสปาให้ใหม่ทั้งหมดเหมือนออกมามือหนึ่งเลยนะฮะเราไม่ขายแบบนี้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะรถเราเนี่ยขายตาเอ่อขายแบบปรับสภาพนะนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆออกให้ครบทั้งหมดตัวเบาะตัวเบอร์ต่างๆนะครับเราสปาให้ทั้งหมดนะคุณผู้ชมภายในภายนอกนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับมามาดูเรื่องโครงสร้างกันดีกว่านะครับ อันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับนี่ครับสปอตเมนาร์ค เรียงเป็นเม็ดแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะโครงสร้างสภาพเกรด A แน่นอนครับนี่ไม่เคยมีประวัติเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ นะ เพราะว่าถ้าเกิดชนหนักพลิกคว่ำหรืออะไรมานะครับตัวสปอตเนี่ยมันจะผิดรูปนะคุณผู้ชมรถมือสองดูง่ายๆนะครับดูไปพร้อมกันได้เลยนะฮะ นี่ครับ ตัวน็อตตัวตัวล็อกต่างๆนะครับยังอยู่เดิมๆสติ๊กเกอร์บอกลมยางอยู่เดิมแบบนี้ครับคุณผู้ชมคันนี้ใหม่เอี่ยมสภาพแบบ โอ้โห A บวกอะครับนี่ฮะน็อตเสา A ไม่เคยขันไขขยับนะครับน็อตยึดประตูนะอยู่เดิมๆแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตัวภายในของเขานะครับคุมโทนมาด้วยสองสีครับสีน้ำตาลกับสีดำนะสวยงามมาดูโครงสร้างตรงประตูครับคุณผู้ชมให้ดูแบบละเอียดเลยนะฮะสำหรับตัว Sienta คันนี้นี่ครับ นะโครงสร้างสภาพเกรด A ครับยังมีรอยสปอตเมดาร์กให้เห็นแบบนี้ไม่มีชนข้างแถข้างไม่มีเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะคุณผู้ชม นะฮะ นี่ครับตัวน็อตต่างๆไม่มีขันไขขยับไม่มีรอยแกะรอยแงะใดๆนะคุณผู้ชม นะดูได้เลยนะครับคันนี้สภาพเกรด A นี่ฮะเห็นอะไรไหมฮะสปอตเม็ดอาร์คนะตรงนี้เนี่ยไม่มีทิ่มมาแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะตรงประตูไฟฟ้าเนี่ยก็เปิดปิดได้แบบปกตินะครับนี่นะฮะ โอ้โหสวยงามนะครับของเดิมแท้จากโรงงานนะคุณผู้ชมนานๆทีเข้ามานะครับไมล์หลักหมื่นนะปกติเนี่ยจะแสนกว่านะคุณผู้ชมและราคาดีด้วยนะครับสำหรับตัว Sienta คันนี้ นี่ครับปิดแบบไฟฟ้านะ โครงสร้างสภาพเกรด A ทุกจุดนะคุณผู้ชมรถครอบครัวคันนี้ และไฟท้ายนี่ครับยังได้เป็นไฟหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะฮะแล้วก็มี แอล อี ดี Light Guiding ล้อมรอบแบบนี้โคมไฟเป็นแบบรมดำนะคุณผู้ชมในรุ่น V นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปของ Sienta นะคันนี้นะครับ ผ่อนแค่เดือนละ แปดพันห้าร้อย ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคุณผู้ชมนะฮะ โอ้โหด้านท้ายสวยมากๆเลย นะสำหรับรถครอบครัวคันนี้ป้ายทะเบียนยังสวยอีกเจ็ดกสเจ็ดเจ็ดห้าสามนะคุณผู้ชมนะฮะโลโก้ Sienta โลโก้โตโยต้าอยู่เดิมๆแบบนี้ที่ปัดน้ำฝนติดตั้งมาให้ครับคุณผู้ชม และนี่กระจกเดิมแท้โตโยต้าไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้นะฮะอาจจะมืดสักนิดนึงนะเพราะว่าผมรอถ่ายตอนรถเขาชงเสร็จนะฮะอ่าไม่ใช่ชงเสร็จสิ เหมือนกับว่าปรับสภาพภายนอกให้เสร็จให้ดูแบบว่าน่าถ่ายหน่อยนะครับรอตั้งแต่เช้าครับคุณผู้ชมนะฮะ ลูกค้าผมก็รอดูคลิปวิดีโออยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมต้องไปตัดให้ลูกค้าดูแล้วนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายกันให้ดูสักหน่อยนะครับ สำหรับตัว Sienta คันนี้รถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับภายในกว้างๆครับคุณผู้ชมนะฮะเบาะเสริมด้านหลังเนี่ยสามารถพับเก็บได้ด้วยนะใส่ของได้ครับคุณผู้ชมอเนกประสงค์สุดๆสำหรับคันนี้นะฮะ และมาดูโครงสร้างตัวน็อตกันนะครับน็อตไม่เคยขันไขขยับนะดูได้เลยนะฮะฝาท้ายเดิมๆครับคุณผู้ชมไม่มีรอยแกะรอยแงะแต่อย่างใด นะตรงรางน้ำรางน้ำฝนนะครับตรงนี้เนี่ยอยู่สภาพเดิมไม่มีผิดรูปนะครับตัวโช้คค้ำฝากระโปรงก็อยู่เดิมนะทำงานได้ปกติทุกอย่างคันนี้ใหม่กริบเลยนะฮะดูได้เลยครับคุณผู้ชม นะฮะ เบาะเสริมตรงนี้พับได้ได้ได้ด้วยนะครับอ่ะลิ้นรัวนิดนึงนะครับวันนี้ถ่ายหลายคลิปทั้งตอบลูกค้าด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะนี่ครับตัวเบาะเอ่อตอนสองนะครับยังพับได้อีก นะฮะพับได้ไปถึงเบาะตอนสองนะแล้วก็ใส่ของอเนกประสงค์ได้เลยนะครับ ขนของขนคนได้ครับคุณผู้ชมแล้วแต่การใช้งานนะฮะ นี่ด้านข้างก็สวยๆนะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูประตูฝั่งนี้กันหน่อยนะครับอ่ะนี่เปิดปึ๊บ นี่ฮะ เปิดแบบไฟฟ้านะครับสวยงามนะฮะ นี่ครับเม็ดอาร์คนะฮะขออนุญาตโฟกัสนิดนึงเป็นรอยเม็ดอาร์คแบบนี้เลยคุณผู้ชมไม่มีผิดรูปแต่อย่างใดนะนะครับสีขาวอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่ามาดูใกล้ๆเนี่ยเห็นเลยนะฮะนี่ฮะ สวยงามนะสำหรับคันนี้นะครับใครที่หาตัว Sienta อยู่นะมีคันเดียวเหลือคันเดียวในเพชรยนต์และเพิ่งเข้ามานะครับเพราะ Sienta เนี่ยเราขายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ และคันนี้ไมล์หมื่นด้วยคุณผู้ชมนะฮะนี่ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับยังใหม่กริปขนาดนี้ตัวร่องตัวน็อตต่างๆนะครับ นี่ฮะน็อตประตูนะไม่เคยขันไขขยับนะฮะอยู่สภาพเดิมแบบนี้ทุกจุดเลยนะครับระบบไฟฟ้าก็อยู่เดิมใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะ นี่ฮะ โอ้โห สวยงามนะครับสำหรับคันนี้ มาดูสปอตเมดาร์ประตูหน้ากันหน่อยนะครับ ดูให้รอบคันนะคุณผู้ชมรถมือสองเนี่ยผมจะบอกไว้ตลอดเลยนะครับนี่ฮะ ผมเนี่ยให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับรีวิวแบบตรงไปตรงมานะคุณผู้ชมนี่ฮะรอยสปอตยังเห็นแบบชัดๆแบบนี้นะครับคันนี้บอกเลยนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาครับคุณผู้ชม นะลูกค้าผมก็เล็งอยู่นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนนะสำหรับท่านใดที่อยากได้คันนี้สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับ นี่ฮะตัวแผ่นเพลทนะครับปี สองพันสิบแปด เลขตัวรถเลขตัวถังเลขตัวไมล์นะครับตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับ นี่ฮะเราซื้อเข้ามาถูกต้องเสียภาษีเข้ามาครบเลยนะฮะ นี่นะครับ น็อตเสา เอ อยู่เดิมๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม ภายในสวยๆแบบนี้ฮะ อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงฟังก์ชันภายในกันนะครับสำหรับตัว Sienta คันนี้ใครที่อยากได้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับ หรือจะ add Line ไอ ดี มาที่ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะ เดี๋ยวจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้นะคุณผู้ชม นะฮะ อ่ะมาต่อกันนะครับอ่ะผมลืมพูดถึงเรื่องเงินจองนะครับ เงินจองนะสามารถจองเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ ห้าพัน บาท ผมล็อกรถไว้ให้เลยนะครับ ลูกค้าท่านอื่นเนี่ยจะแย่งไปไม่ได้นะ และมีคันเดียวไมล์ สี่หมื่นสองพัน โลนะครับเซลล์ที่นี่นะครับแย่งกันขายนะนี่ฮะยังรีวิวกันอยู่เลยนะ ดึกดึกดื่นๆป่านนี้นะครับนี่ มีกันอยู่ สามสิบสี่สิบ ท่านนะขายบนพื้นที่ออนไลน์นะครับ สื่อคันนี้เนี่ยกระจายไปทั่วแน่นอนนะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะคุณผู้ชมรีบจองเข้ามาเลย เงินจองนะครับ เราไม่มียึดนะฮะ ไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เราคืนเงินจองให้เต็มจำนวนนะครับ นะสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นของแถมนะครับ เดี๋ยวผมแถมประกันฉุกเฉินไปให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ มูลค่า เก้าพัน บาทนะคุณผู้ชมนะครับหนึ่งปีเนี่ยมีได้อะไรบ้างนะครับ บริการฉุกเฉินก็คือเรียกรถสไลด์นะครับ ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรถเสียบนทางด่วน หรือว่าเสียตามทางต่างๆ รถน้ำมันหมด เรียกรถสไลด์ฟรี หนึ่งชั่วโมงเอ่อหนึ่งปีเต็ม นะครับ แถมไปให้เลยฟรีๆนะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวมาพูดถึงฟังก์ชันภายในกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานไปนะฮะ ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง นะฮะเพิ่มความสว่าง นี่ครับ ได้มาเป็นเบาะหนังนะคุณผู้ชม รุ่น V นะครับมาเป็นเบาะหนังสีทูโทนแบบนี้ แต่ว่ารุ่น G เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้สวยงามเบาะหนังตึงๆนะครับ อันนี้ยังไม่สปาภายในนะคุณผู้ชมนะฮะดูจากร่องรอยการใช้งานของพวงมาลัยได้เลยนะครับ และใช้งานแค่ สี่หมื่นสี่ เอ่อ สี่หมื่นสองพัน โล ไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะ เอาป้ายทะเบียนไปตรวจที่ศูนย์ได้เลยนะครับ นี่สามารถปรับระดับได้ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Push Start ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็นี่ครับปุ่มควบคุมตรงประตูนะฮะสามารถตั้งเปิดปิดได้ไม่ให้มันเปิดแบบไฟฟ้า หรือจะให้มันเปิดแบบแมนนวลก็ได้นะครับ แผงตรงประตูนะครับนี่ฮะเปิดปิดกระจกแบบไฟฟ้าทั้ง สี่ บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับ สามารถพับเก็บกระจกข้างได้ด้วยนะฮะ นะภายในสีทูโทนนะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะ ตอบโจทย์รถครอบครัวนะคุณผู้ชม ได้มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแบบนี้ สาม ก้านแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะและยังสามารถ control ตรงจอได้ด้วยนะฮะมีปุ่มแสดงผลเอ่อมีจอแสดงผลตรงนี้ครับไมล์ใช้งานไมล์แท้ไมล์เดิม สี่หมื่นสองพันสองร้อยห้า โลครับ นะฮะ ย้ำนะครับไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะ เพราะว่าเพชรยนต์เราเนี่ยไม่ทำเสียชื่อเสียงนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับเหยียบเบรกแล้ว กดปุ่ม Push Start เลยนะฮะนี่ครับหน้าจอกว้างๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะไมล์แท้ไมล์เดิมนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆนะสวยงามนะครับ คันนี้นะครับยังได้เป็นจอ touch screen นะคุณผู้ชมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเลือกภาษากันนิดนึงนะครับเอ่อขออนุญาตเบาแอร์ด้วยนะนี่ครับตัวแอร์นะครับเป็นแอร์ระบบออโต้นะ สามารถปรับเปลี่ยนแบบ manual ได้หรือว่ากดปุ่มออโต้ก็ได้นะครับ
He convicted in Uganda.
เบาเสียงนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ไปนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตัวจอยังได้เป็นจอ touch screen นะครับสามารถฟังวิทยุได้ต่อบลูทูธได้นะครับต่อโทรศัพท์ต่างๆได้เลยนะครับในจอตรงนี้นะฮะและยังมีกล้องหลังกล้องถอยให้ด้วยฮะ นี่ นะครับ มี มุมมองนะครับต่างๆนะให้ดูนะครับแล้วก็มีเส้นกะระยะให้ด้วยเซ็นเซอร์ข้างหลังมีให้ครับคุณผู้ชมระยะความปลอดภัยต่างๆนะตอบโจทย์นะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถครอบครัวนะมีเด็กเล็กมีผู้สูงอายุนะครับระบบความปลอดภัยเขาก็ต้องดีอยู่แล้วนะฮะ นี่ครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับฐานเกียร์เป็นขั้นบันไดแบบนี้สามารถ ปรับเปลี่ยนโหมดเกียร์ได้เลือกมาโหมดตัว M นะครับสามารถเข้าเกียร์เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ แบบ manual เลยนะฮะ ภายในคอนโซลยังหรูหราทรงสปอร์ตครับคุณผู้ชมนะฮะ แอร์แบ็กคันนี้รู้สึกจะให้มาสองใบคู่หน้านะครับ แล้วก็นี่ครับตัวกระจกต่างๆอยู่เดิมๆไฟเปิดปิดได้ปกตินะฮะ ภายในเขาค่อนข้างกว้างเลยนะคุณผู้ชมนี่ฮะยังมีระบบแอร์มาให้ตรงนี้นะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะและมีจอมาให้ด้วยตรงกลางนะอ่าเดี๋ยวจอเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ภายในโดยรวมค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็กว้างด้วยสำหรับรถครอบครัวคันนี้นะครับ Sienta หนึ่งจุดห้า รุ่น V นะฮะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาต นะพาชม เบาะผู้โดยสารตอนสองนะครับนี่ครับได้มาเป็นเบาะหนังสี two-tone แบบนี้สวยงามมากๆนะครับอาจจะมืดไปสักนิดนึงนะครับผมถ่ายตอนกลางคืนนะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับนี่ฮะ ตรงกลางนะ มีจอให้ด้วยนะครับสามารถดูพวก YouTube ต่างๆได้ดูทีวีได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีเด็กหรือว่าพาไปแบบครอบครัวนะครับเปิดให้ดูได้เลยนะตัวนี้นะครับ เป็นจอใหม่ๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้อยู่สภาพเดิมใช้งานได้ปกตินะครับและด้านบนยังมีแอร์มาให้นะครับสำหรับผู้โดยสารนะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับสามารถปรับเปลี่ยน speed ได้เลยนะฮะโอ้โหคันนี้บอกเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาในราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับคุณผู้ชม นะฮะ ได้กว้างๆแบบนี้และประตูเปิดปิดแบบไฟฟ้าทั้งสองบานสองข้างนะฮะ สวยงามด้านหลังผมเปิดให้ดูกันเรียบร้อยแล้วนะ นะครับ คันนี้บอกเลยนะครับอยู่ไม่นานแน่นอนเพราะว่าไมล์เนี่ย สี่หมื่นสองพัน โลนะคุณผู้ชม นะฮะนานๆเข้ามาทีครับไมล์หลักหมื่นและได้โครงสร้างสภาพเกรด A ไปต้องบอกเลยนะครับว่า รีบเลยนะครับใช้คำเดียวได้เลยนะรีบเลยนะครับ พามาชมตัวห้องเครื่องกันนะสำหรับคันนี้นะครับ นี่ฮะ ไฟหน้าเนี่ยเขาเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะ นะสำหรับตัว Sienta คันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะฮะ มา เรามาที่ตัวเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์สภาพดีๆสภาพใหม่ๆนะทำความสะอาดเช็ดถูมาให้นะครับภายในห้องเครื่องเนี่ยเดินเครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะ จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับพวก Vios นะครับสำหรับเครื่องยนต์นี้เนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆด้วยนะครับนะ ใช้งานอึดถึกทนนะครับเครื่องเนี่ยทนแน่นอนนะตัว maintenance ต่างๆนะครับก็ไม่แพงนะฮะสำหรับอารมณ์อะไหล่นะฮะ นี่ครับน็อตไม่เคยขันไขขยับนะคุณผู้ชมนะดูได้เลยนะครับคานหน้าไม่มีผิดรูปแต่อย่างใดนี่ครับ นะฮะไม่มีพ่นสีทำสีมาแน่นอนสภาพใหม่กริปนะฮะแค่เช็ดถูทำความสะอาดเท่านั้นนะครับ นี่สภาพเดิมๆครับคุณผู้ชมน็อตไม่เคยขันไขขยับนะนะฮะน็อตยึดแก้มต่างๆนะโคมไฟก็โคมไฟแท้เดิมๆนะครับ มาดูที่ฝากระโปรงนะครับนี่ฮะน็อตไม่เคยขันไขขยับนะ ตัวรอนต่างๆนะไม่มีผิดรูปแต่อย่างใดนะคุณผู้ชมนี่ฮะ สวยงามนะครับสติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบ นะรูระบายอากาศอยู่เดิมๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่ครับไม่เคยเปลี่ยนนะการันตีนะมีตาปั๊มโตโยต้าด้วยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายเช็คน้ำมันเครื่องต่างๆนะเปลี่ยนถ่ายน้ำเกียร์ออกให้ทั้งหมดพวกของเหลวนะครับมั่นใจได้เลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รถที่คุณภาพออกไปใช้งานกันได้ยาวๆสิบปีสิบห้าปีแน่นอนนะครับเพราะว่าเราซื้อรถสักคันหนึ่งนะเราใช้นานอยู่แล้วนะครับและยิ่งเป็นรถครอบครัวเนี่ยการใช้งานเนี่ยต้องดีนะครับต้องปลอดภัยนะ นะฮะโครงสร้างต้องเกรด A ต้องดีนะครับ คันนี้รับประกันให้ครับคุณผู้ชมตรวจรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะจากหน่วยงานด้านนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นชิคเช่หรือเป็นแอปเปิลนะครับนะเราตรวจให้เลยนะครับที่อื่นเนี่ยไม่มีแบบนี้นะครับไม่มีมาสปาอะไรต่างๆให้นะนะครับเขาขายตามสภาพนะแต่ของเราเนี่ยมาปรับสภาพให้ใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะเราขายในรูปแบบบริษัทนะคุณผู้ชมเราต้องทำตามถูกต้อง ทุกอย่างนะครับเพราะว่าลูกค้าของเราแต่คนก็เชื่อมั่นในแบรนด์เพชรยนต์นะเราจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับตัว Sienta คันนี้นะก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับอยู่ไม่นานแน่นอนครับคุณผู้ชมนะฮะลูกค้าผมก็เล็งอยู่นะอาจจะติดจองภายในวันสองวันนี้ก็ได้นะครับไม่มีใครรู้นะฮะคุณผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะสำหรับรถครอบครัวนะครับอยากชมคันไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ